ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ F บอนสีฝ้ายนะคะ ไว้ในไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะ หรือว่าหน้าเพจ Facebook ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังดำเนินการแพ็คนะคะ ก็คือ ไลฟ์เมื่อวานนะจะส่งให้เช้าวันจะส่งให้วันนี้เลยนะคะ เช้านี้นะคะ ก็จัดรหัสนะคะ แล้วก็กำลังแพ็คนะคะนี่ค่ะ การแพ็คของเรานะคะ ก็จะแพ็คแบบครอบแก้วนะคะ แล้วก็จะส่งใส่ตะกร้านะ จะส่งแบบไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ทุกรายการเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างต้นนี้ไซส์นี้นะนางไหม ต้นนี้รู้สึกว่าฝ้ายจะขายไปร้อยร้อยเก้าเก้านะคะ ป้ายป้ายเยอะแบบนี้นะคะ อันนี้เงาเอ้ยนี่กวนอูค่ะร้อยหกสิบนะคะ ไก่ทองประเสริฐต้นนี้รู้สึกว่าสองร้อยห้าสิบนะคะ และตอนนี้สินลุ้นป้าย ต้นนี้ขายไปสามร้อย สามร้อยกว่าบาทเนาะ ส่วนต้นนี้ค่ะ ไก่ราชาวดี ไก่ราชาวดีขายไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยประมาณร้อยหกสิบนะคะ แต่ละแม่กุสุมาก็ ก็ประมาณร้อยหกสิบถึงร้อยแปดสิบนะคะ ไก่ตัวงามร้อยหกสิบบาท หงสุวรรณไซส์นี้นะ ในไลฟ์สดนะคะ ก็คือขายไปร้อยห้าสิบนะคะ สหัสเดชะร้อยยี่สิบนะคะ อันนี้หนุมานเข้าเฝ้านะ นะคะ ขายไปอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ นี่ค่ะ <laughs> นี่นะ อันนี้คือแม่ฝ้ายก็กำลังแพ็คอยู่นะคะ นี่นะ เดี๋ยวฝ้ายพามาดู นี่ค่ะ นี่คือลูกค้าฝากยอดนะคะหนุมานจองถนน ไซส์นี้จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะหนุมานจองถนน ต่อไปนะคะหนุมานเข้าเฝ้า อันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบเนาะ อันนี้ไฟเปิดแฟลช เมื่อกี้มืดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เงากวนอูต้นนี้ร้อยร้อยหกสิบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือหนุมานอมพพาไซส์นี้นะคะ อยู่ที่สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบนะคะ กวนอูร้อยหกสิบนะคะ มาดูข้างบนเลยนะคะ นี่อันนี้คือต้นที่เล่นเกมแจกลูกค้านะคะ จะเล่นเกมแจกไปสองต้นเนาะหนุมานอมพพาไซส์นี้นะคะ อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบ หงเหินต้นนี้นะ ปล่อยไปสี่ร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะจะเป็น ไก่ทองประเสริฐนะคะ ต้นนี้ขายไปสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบนะคะ นางวารี นางวารีก็มีค่ะ นางวารีปล่อยไปที่ร้อยห้าสิบนะคะ นี่ค่ะก็จะมีประมาณนี้นะคะที่ที่ส่งไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนางไหมค่ะร้อยกับร้อยเก้าเก้าร้อยแปดสิบก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จัดรหัสเรียงไว้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ เราร้านไฟก็คือมีบริการปลายทางนะคะ ก็คือถ้าปกติเนี่ยถ้าโอนนะคะ ต้นแรกคิดค่าส่งเจ็ดสิบต้นถัดไปบวกสิบนะคะ แต่ว่าถ้ากรณีปลายทางนะคะ จะคิดที่ บวกสิบบาทนะคะ บวกอีกสิบบาทนะคะ อันนี้เตรียมส่งวันนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ